ลุงป้อมอยู่นั่นลุงตู่อยู่นี่
ที่น่าสนใจครั้งนี้ต้องบอกว่าสวสายเครือข่ายพลเอกประยุทธ์เนี่ยพลึบครับจากจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงที่โหวตให้คุณเศรษฐานั้น
เอ อ อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเครือข่ายพลเอกประยุทธ์
แต่ตัวตึงสายตึง
ต้อง
ที่เราไม่คิดว่าจะโหวตก็โหวตให้ครับ
เออ
เอ้าแม้แต่พลเอกปรีชานะจันโอชายังโหวตให้เลย
อ๋อแน่นอน
อ่าคุณดูสิ
คนที่เดินที่ขับเคลื่อนในสายนี้ใครบ้าง
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรครับอันนี้บอกได้แล้วคราวก่อนเราบอกพลเอกสอสอ
หนึ่งละคน <laughs> อันสส
หนึ่งละ
คนที่สอง
คนที่สองต้องบอกว่าพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะทำหน้าที่
ชัดชัย มีคนที่สามไหม
คนที่สามเพื่อนพี่วีลุงอู้
อ๋อลุงอู้เหรอ
ทำหน้าที่และเพื่อนๆในเตรียมทหารรุ่นเดียวกัน
เสอู้นะเขามีปิ้วเราเลยนะอืม
โหวตคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นรัฐบาลข้ามขั้ว
มีอีกไหมมีอีกไหม รู้สึกว่ารู้สึกว่าบิ๊กบิ๊กบิ๊กกอไก่ด้วยนะ
บิ๊กบิ๊ก คนหนึ่งยังติดยังติดหนี้ผมอยู่นะ
<laughs> นพดลเหรอ
นพดลอินทปัญญาก็โหวตให้
เออ
เดินเกมกันอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้น สามสี่ คนนะที่เป็นช่วยแบบขับเคลื่อนนั่งคุยว่าโหวตกันเพราะฉะนั้นสวในเครือข่ายของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยมากสายอิสระมากกว่าสายลุงป้อมอีก
ใช่
ของลุงป้อมก็บอกว่าประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เองจากหนึ่งร้อยห้าสิบสองอ่ะ
ที่โหวตให้นะ
โอ้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
นี่ขนาดน้องชายไม่โหวตให้เลย
เออมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นที่แบบ
เออ ลุงป้อมกำลังทำอะไรบางอย่าง
สายลุงป้อมน้อยกว่าสายอิสระ
อืม
ในหนึ่งร้อยห้าสิบสองอ่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เกิดเรื่องเดียวหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีที่คุยกันน่ะไม่ตรงตามที่พูดกัน
สอง
สอง
เส้นทาง
ตำแหน่งเก้าอี้ที่ให้ไว้ต่างกันทำไม รวมไทยสร้างชาติน้อยกว่าได้สองคูณสองทำไมพลังประชารัฐได้ตั้งมาสี่สิบทำไมสองคูณสอง
สามก็คือคาดหวังว่าถ้าสวไม่โหวตเนี่ยเส้นทางนายกจะไหล
ไหล
ไหลไปสู่ลุงป้อมแต่ก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายทั้งหมดแต่ต้องบอกว่าเมื่อวานนะ
อืม
สายลับจับลุงป้อม <laughs> บอกลุงป้อมไปใช่ไหม
โอ้ไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็น
เขาบอกไปเพราะอะไรฮะเพราะมีการคุยว่าต้องไปเผื่อ
เพื่อใครโหวต
เผื่อประเทศทางการเมืองใครเสนอบอกว่าลุงป้อมเป็นนายกเนี่ย
อืม
ต้องไปสภาเพื่อโหวต
ใช่
แต่พอตกผลึกว่าเสนอคนเดียวปั๊บเสนอคนเศรษฐาเนี่ยลุงป้อมกลับเลย
อืม
อ่า
นี่
ครับ
อันนี้หนึ่งนะเอฟเฟกต์แรก
ยืนคนละด้านสวสายสองลุง
บอกว่าลุงยืนคนละด้านแล้วสองพปชรกับปสี่เนี่ย
ตอนนี้กับบริหารเบ็ดเสร็จแล้ว
ในพปชรนะ
ป สี่เป็นไง
ปสี่เข้าไปกลุ่มโดยเบ็ดเสร็จแล้วครับ
ครับ
เสียงที่ออกมาสามสิบเก้าเว้นหนึ่งอะ
เออ
คือกระบวนการจัดการของ นี่
ครับ
ชัดเจนไหม
อืม อืม
มันเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เราบอกไม่รู้ลุงป้อมรู้เปล่าน้องหักพี่
คือ คือ คือน้องสองคนเนี่ยถึงขั้นว่าหักหรือบอกเขาไม่ถึงขั้นกับหักแต่ว่าแบบ
อืม
คือสองสามคนเนี่ยเขาอยู่ห้าสิบปีเขา
โอ้เขา
คือไม่หักแต่อาการน้อยใจอาการบอกพี่ๆอยู่เฉยๆหรือว่าไงเดี๋ยวจัดการเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนต้องบอกว่าสามสิบเก้าเนี่ยก่อนหน้านี้มีทางฝั่งของป
แน่นอน เออ อ่า
สี่หรือว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยไปบอกกับแกนนำเพื่อไทยแล้วว่าพลังประชารัฐอาจจะโหวตได้แค่สามสิบเก้าคน
อ่า
เว้นไว้คนหนึ่ง
เว้นไว้คนหนึ่ง
ไม่ใช่เพิ่งรู้เมื่อวานนะครับไม่ใช่เพื่อไทยเพิ่งรู้เมื่อวานนะรู้ก่อนแล้วครับ
นี่ คนที่นอนอยู่โรงพยาบาลก็รู้
โรงพยาบาลไหนครับโรงพยาบาลตำรวจชั้นอะไรครับชั้นสิบสี่
โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ยรู้เพราะเขาบอกว่าเว้นไว้หนึ่ง
เออ ใช่
อ่าเว้นไว้หนึ่ง
เพราะมันต้องมีต้องมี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 ช่องว่างหน่อย
มีช่องว่างไว้หน่อยตอนนี้ในพลังประชารัฐมีการปรับโครงสร้างในทีมยุทธศาสตร์
ต้องบอกแบบนี้ และก็บอกว่าโครงสร้างนี้ถูกขับเคลื่อนโดยใครไหม ถูกขับเคลื่อนโดยป สี่
ถูก
พัชรวาทวงษ์สุวรรณในการเคลื่อนยุทธศาสตร์นี้
นั่น อืม
เพราะก่อนหน้านี้เคลื่อนยังไงก็ไม่ออกและก็ตอนนี้ก็ให้คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เนี่ยเป็นประธานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์
อ่านี่เห็นไหม
นี่เพิ่งตั้งมาใหม่เพิ่งออกมาใหม่นะ
ใช่สดๆร้อนๆเลยนะ
เจ็ดตำ เจ็ดตำแหน่งโอ้ตรีนุชเตียนทอง
อืม
พลเอกณัฐ
นั่นประธานด้านสื่อสารและประชาสัมพันธ์
อยู่นี่ด้วย มิ่งขวัญไพบูลย์นิติตะวันธีรชัย
อ่า
อุตมะอยู่นี่
เพื่อให้ทีมนี้ได้ทำงานในฐานะเป็นคนที่เป็นมันสมองครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เออ ครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐา ที่ได้ผ่านการพิจารณาในกระบวนการรัฐสภา
เสียงไม่เหมือนพี่โอเสียงไม่เหมือน
นี่เสียงไม่เหมือนอ่ะไปฟังคนที่
ฟังคนฟังคนเสียงเหมือนดีกว่าครับ
อ่า
เรื่องที่ผมคิดว่าสื่อมวลชนก็ต้องการจะถามผมนั่นแหละนะ ก็ผมในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับรักษาการอยู่ในขณะนี้แล้วก็คอรมอรักษาการในขณะนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณเศรษฐา ที่ได้ผ่านการพิจารณานะครับในกระบวนการรัฐสภาไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็แต่ ที่เหลือมันก็มีกระบวนการขั้นตอนต่อไปใช่ไหมครับก็คนมันเข้าใจกันนะ
ตกลงเมื่อกี้สองคนข้างๆอ่ะรัฐมนตรีสุชาติติดโผไหม
นี่
มีไหม
ลุ้น
เขามีสสในโควต้าเขาเจ็ดแปดคนนะ
ลุ้น ตอนนี้ใน รวมไทยสร้างชาติ
เป็นยังไง
สองเก้าอี้นั้นน่ะหนึ่ง หัวหน้าพรรคแน่นอนส่วนเลขาธิการพรรคนี่ สายลับจับบ้านรวมไทยสร้างชาติบอกว่าเขาประกาศลั่นเลยเอกนัฏประกาศไม่ขอรับตำแหน่ง
เออ
รัฐมนตรีในโควต้ารอบนี้
ครับ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคและโควต้าคนกลาง
คนกลาง
ที่เหลือกลุ่มภาคกลางกับภาคใต้ฟัดกันครับ
ภาคกลางภาคใต้โอ้โห วันได้ลุ้นนะ
<laughs> ได้ลุ้นได้ลุ้น
รัฐมนตรีสุชาติก็ต้องลุ้นนะ